สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดครับมื้อนี้มาเบิ่ง
มวย ผู้เสียนเลยเพียนี่ไงเด้
ตึก ปลาสะครับบาทเดียวครับมาบ่ทันตอนตึกนะครับมาแต่ท่านตอนปลดนะครับนี่ครับ ตึกโดยเซียนยู่นะครับเซียนปลาไหล
ไอ้คอร์ดไอ้คอร์ด
โอ้บ่แม่นบ่โอ้ยเจ้าเว้าต่อเสยมันเสียวหน้าเสยเนาะเจ้าเนาะเซียนขอดพุ่นนะครับพุ่นพุ่นครับ
ใส่มือไปแล้วใส่มือแล้ว
ผู้ตึกครับ
ใส่มือเพิ่นละเด้เซียน
บาทหนึ่ง
เออ อันนี้เซียนกา
ปลาจะกินย่ำนี่มันยังมัน
เซียนปลาโคง พอได้ตัวเมียไปกินเหล้า
ตอนนอนก็จะไปกินเหล้า ยังผู้โซ่กับน้ำปลามาขายอยู่
ปลาไม่ผมเมามานำ
เมาโลกมือได้กันตอกมือนั้น
นะครับ
เขาจะเมาบ่
สระปลาขอนครับ
ปนพ่อได้ปน อะไรดอก
เนาะ
อุดมสมบูรณ์บ้านเฮา
โอ้ยตึกแต่วิทวิท กินวิท
จักบ่คิดว่าสิมีผู้อยากกันแหล้ว
บอกว่าให้มาพี่มาพี่เลย
บาทเดียวนี่ก็สิประมาณ สองโลบ่
มันเกิดแล้ว
สามเลย
เกือบเกือบสามโลครับ บาทเดียว
ปลาธรรมชาติปลานาธรรมชาติ
บัดนี้สิเอาไม้ไผ่มาลงแล้วได้บัดนี้
นี่หาตาล
ลงรถงาเกียงาหยังลงเลย
นั่นต้นมะเล็บแมวให้มันนั่นนั่นนั่นทางฝ่า
โอ้ยมันสิมันมันหลุดแล้วน้ำสิปักเฮาอีกแล้ว
โบ้ยมันเปื่อยง่ายปะนั้น
ลงเลยลงเลย ลงเหลือได้
ลง
ขึ้นเห็นแต่ก็รถขี่รถมานี่ฟ้าวขี่รถมาจอบมัน เอารถ
เฮียกระเทือน หน่อยกูนี่
จริง
เปลี่ยนขวดแล้วเปลี่ยน
แต่ว่าปลาบ่ลงตอนนะครับปีนี้มันมาลงหนองแทน แต่บ่มีห้อยบืนนะ สงสัยมันมามันมาแต่ตอนยังมีน้ำอยู่พู้น แต่ว่าตอนอันนี้บ่มีบ่มีห้อยบืนเลย
มาตัวน้ำมันไหลจอจอมันคือมันน้ำไหลมันบ่ขึ้นที่มันเห็น
ปลาปลาดุกหลายเด้มันอยู่พุ่นมันอยู่พุ่นขามันขา
เออ
นี่นี่
มันลงมันบ่มันบ่พอน้องน่ะมันก็บ่ลงนะ มันบ่พอสานี่มันก็บ่ลง มันมาบิดบืดมาแล้วพุ่นอยู่
อันนี้ ปลานี่ก็เลี้ยงนะครับมันหักหลายโตบ่ได้ตั้งชื่อเนาะครับแต่ว่าบักตอแตดบักไอ้นั่นก็แต่อยู่มาลักเอาไปเบิด ต้นตอกตอแตดนี่ พวกกบพวกหยังนี่ที่ผมเลี้ยงไว้ผมตั้งชื่อไว้เบิดครับ
งูเนี่ย
ปลาอะไรตะยู
ปลาเข็งภาษาไทยเรียกปลาด็อกเตอร์
ปลา ฮะ
ปลาด็อกเตอร์
หมอหมอหมอ้
โอ
ปลาหมอ
โมโม โมโม
ปลาด็อกเตอร์
นี่ครับวิธีปลดปลาสอยกาครับสีกแหออกก่อนครับจึงเอาปลาออก
แม่ เพราะว่าตึกถือเดียวก็ออกแล้วก็ ตึก
หัวหัวหัว
ออกหมดแล้วขอยพักเงียงไปแล้ว
ได้ปัวกันบ่
โอ้ยมันตัวใหญ่แล้วบ่ปวดดอก
กี้นั่น
แต่ผมปักค่างวดเมื่อกี้นี่บ่เป็นหยัง
แต่เฮาไปเอาเมียใหม่ๆนะโอ้ยไปกลางมองถือปลาดุกนี่เลยไห้เลย
บักรันคาไข่อยู่แล้ว
นอนบ่ได้เลย
ปลดปลา
เดี๋ยวนี้มันตะกี้ปวดเดี๋ยวนี้มันสิบ่ปวด
มันมันมันเคยตอนแล้วมันมีพุ่มมันมีฟาง
ยังมาเว้า
ของเจ้าเขาเจ้าเคยถึงยัง
ว่ามัน วัคซีนเด้
เคย เคยมีพุ่ม
ผมมีภูมิแล้ว เจ้าเคยถึงยังปุจจกา
ฮะ
เจ้าเคยถึงยัง
ถืออยู่กับกับบ่เจ็บคือจะว่าเนี่ยน่ะ
คันบ่ทันเคยต้องสร้างภูมิได้
ไม่ไม่โอ้ยเขาคิดแรกๆนี่
คอยญาติแต่โมลีน
<laughs>
เขาโมลีน
เออ
ว่าได้ตอด
คอยญาติอยู่
ปวดแป๊บเดียวก็หาย
นี่ก็ปวดเด้อมันบ่
ปวดเข้าเดียวอะเช้านี่ปลาดุกแต่ว่าโมลีนคอยญาติ
มันมีพุ่มนะมันมันเคยถือเดียวแต่โจเคยถือว่า
ยอม
ถือ
เออฉันบ่เคยถือร่อง
โอ้ย
สางพุ่ม
สร้างภูมิบ่
โอ้สร้างพุ่มเข้าโรงพยาบาลบ่ได้ผมว่าใหม่ๆนี่
มีเงา อันไม่งอด ปกติ
ไม่อยู่
สีแขนน่ะนะออกก่อน
ฟังก่อนฟังก่อน
โอ้มันก็ลุก
คิดเหนียมัน
พอมันเข้าทั้งเหนียงเนาะมันออกออกทั้งเหนียงมันก็ออกยากแหละ
เอาตัวนั้นเพราะตัวนี้
เออนั่นแหละปุจจกาสีออกอย่างนั้นละ
ว่ะ เดี๋ยวเลย โอ้ย นี่กระเทินนะวะ
เจ้าอันนี้เราจะฮักนะบ่
บ่เลยอ่ะ ไปฮักไม่ยังครับ
ปานนั้นเสี้ยนเสี้ยนจะไปโค้งเจ้าเห็นนั่นจะปลดเอาได้เดี๋ยวนี้ไปโค้งนะ
ปลา
กาฮักแล้วบ่
ปลาดุกมันคือมีเนี่ยคือจะคนหักเงียงบ่
แต่ผมนี่ละฮักกันนึงเลย
นี่นี่ก็ฮักทั้งสอง
โอ้ย เสียนก็เลยเสียนบ่เสียนปลาดุก
นี่ครับ
เสียนปลาปาก
ปลาปากน้อยนะไปเห็ดปลาแดกนะ โอ้ย
หัวมีดมันนะ
เดี๋ยวไฟเผาได้บ่
โอ้หมอน่ะไปเอาหยังเอามองบ่
ขึ้นมาใส่โครง
ยาวมาเลย
อย่ามองบ่
แต่เฮกันยังพุดยากเดียว
มาใส่โครงบ่
เออ
มันมันมันปลาดุกมันปลาดุก
โอ้
เป่าเหล่าเด้อเป่าจริงเด้อ
อย่าเผา ตายตาย
โอ้ทั้งหัวหลุด
มันเข่าหัวมันออกมันยากแล้วมันเหนียงมันเนาะ โอ้ยมีดอุปาดคอมันซะบ่หึ
บ่ต้องหักหยาเอาเขียวเขียวแงะ
อืม
แล้ว
เอา
ไป
เออ
โอ้ยตาย
ฮะตั้งแล้ว
อะไรก็ปีนเข้าลงเลยเดี๋ยวเนาะ
ต้องเอาเข้มมันลวด
ยังว่าอย่าหวานแตกแห้งยังว่าหวานเพราะจะเหาะนี่นะเนี่ยเขายังว่าเอาสวิงมาสอดเอายังว่า
ตาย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 
ไปเอาเตือขึ้นเนาะ
จะปลดแต่ตัวแรกพุ่นบ่เนี่ยปุษกา
โอ้ยสามสี่ตัวแล้ว
จะตัวแรกกูเลย
บ่
เพิ่นว่ากันเลย
ก็ได้ว่าปลดแต่แรกพุ่น
นั่นเข้าอีกแล้วนั่นทิมบ่ถือเข้าอีกแล้วนะ
อะไรไหม
เรียกเหยื่อ อาหารมันคอยเอามาให้มัน
มือมึงเลย
นี่กระป๋อง
โอ้ไป ปวดปากตัวเอง
คือบ่ฮักหยังมันนะ
หักแล้วหักแล้ว หักแล้วก็เสียวคือเก่าวะ
กำลังใหญ่เนาะ
เบิด
พวกพวกพวกหีบนี้เลย
โอ้ย
คะแนนนี้นั้น
บ่
มันถือพวก
เลี้ยงปลาดุกกินเนาะช่วงไหลเนาะ
เออ
โอ้สมพอทีมงานผู้จัดการหัวปุ๊บ
พวกได้อยู่บ่ พวกบ่ได้เอามีดนี่ปาดคอมันเลยนี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยปาดคอมันขาดยากนะ ปาดแฮนะ ไป
จุ่มล่างแล้ว
เท่าไดนี่ เท่าไดนี่
ประมูลมาเท่าใดนี่
จักโล
ที่บาท
คิดว่า
โลกวัวโลกวัว
ประมาณโลสองโล
โล
โอ้
สองโลอยู่ดอก
สองโลอยู่ดอก
สองโลเอาไป สองโล
ไปตารถ
กูได้ห้าโตก็คิดว่าวัดนะ ปน
ไปครับ สิกลับไปได้บาทนี่
สิกลับอีกแล้วคันบ่เอาเย็ดดอกหนึ่ง
สิกลับไป ประกอบอาหารจักเสียยังแล้วครับ
เอาเย็ดดอกหนึ่งเขาแห่เลยบาดเลย
ฝาก ติดตามสำนีก่อนด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับสวัสดีครับ